สวัสดีผมเดียน <laughs> นุ้งทองกวาวนะครับ ตอนนี้อยู่กับน้องทองกวาวนะครับในเกมที่มีชื่อว่า Phantasy Star Online แล้วก็ไม่ได้เข้ามาเล่นสนานนะครับ ตอนนี้เขามีอยู่ อยู่ในช่วงเทศกาล halloween นะ ก็เมืองตอนนี้เปลี่ยนไปมากเลยนะครับ มีทั้งฟักทองฟักทองนะฮะ ฟักทองอันใหญ่ตรงกลางนี้น่ากลัวมากนะครับ ออกแนวหลอนๆนะ มีค้างคาวโบยบิน กูลงได้ไหมเนี่ย กูโดดลงได้ไหม ไม่ได้ด้วยนะครับ แต่ก่อนโดดได้นะ อีนี่ใคร ฮัลโหล เพราะมีอาร์คคนอย่างฉันถึงได้อยู่อย่างสุขสบาย ไม่ใช่มึงแล้วแหละ มึงมั่วแล้ว ครับ ไว้เจอกัน คนอย่างมึงคือใคร ว้าว อุ๊ย นะครับ ตอนนี้ Phantasy Star Online นะครับก็มีกิจกรรม halloween ด้วยนะ ใครสนใจเดี๋ยวลองเข้ามาจอยกัน ถ้าเจอน้องน้องทองกวาวเนี่ยก็ทักกันได้นะครับ ตอนนี้มีผีเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดงลงดันง่ายๆแล้วกันนะครับ ต้องเน้นดันเน้นดันง่ายๆนะครับ เพิ่งจะเลเวลสิบห้านะครับ ก็มั่วๆซั่วๆมา
どのクエストにする？
แปลว่าถ้าต้องการทำ quest อะไรเหรอ คือต้องบอกว่าแผนที่เกมนี้มันจะค่อนค่อนข้างที่แบบวกวนหน่อย แต่ว่าเกมนี้เล่นคนเดียวได้นะ เล่นคนเดียวตรงที่ว่าเราสามารถพาเพื่อนร่วมรบนะครับ โดยเป็น เอ็น พี ซี อ่ะ เอ็น พี ซี จะเลเวลเท่าเราตลอดเวลานะครับ ก็คือชวนกันมา ถ้าผมพูดผิดก็เชิญสามคนเลยนะครับ ด้วยความว่าป๊อตจะสังเกตว่าตัวเท่าหำนะครับ ปล่อยเป็นหน้าที่ข้าเอง ใช่แล้ว ไม่เอามึงมาหรอก ตัวเท่าหำทุกคนเลยนะฮะ มีนี่ก็ตัวโตหน่อย นี่ผมตัด ผมปรับตัวละครเตี้ยสุดเลยนะ ไปลงน้ำ โอ้ทำไมน้ำมันแดงงี้วะ โอ้ เรียบร้อย complete complete แปลว่าเสร็จสิ้น ถ้าคอมพิวเตอร์แปลว่าสิ่งที่เรากำลังเล่น ฮะ บรรยากาศท่าทางอันตรายมากๆ ข้าไม่ชอบเลยเนี่ย อ้าว อีสัตว์ ม่านพลังพ่อมึงเปิดดิ อ่ะ โอเค ไปแบบเอา มึงมาทำไมเนี่ย เปิดให้คนเข้าไม่ได้สัตว์ประหลาดเข้า เอาพี่ใหม่แล้วกู เอา complete เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเชี่ยมึงตีกันเองทำไมเนี่ย เอามึงบ้าปะเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ เอายังไม่ใช่ ไม่ใช่นี้ ไปดีกว่านี้ ไม่สู้แล้ว โอเค เออ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้น้องทองกวาวนะครับ ก็เดินทางมาถึงหน้า area boss นะครับ น้องทองกวาว น้องเซโน น้องไอฟินนะครับ แล้วก็น้องแจน ควรจะเรียกน้องไหม หน้ามึงแก่มาก โอเคครับ ก่อนเราจะไปเราก็มาเพิ่มพูนความรู้กันก่อนดีกว่า อันนี้คืออะไร อันนี้คือเพิ่มพลังชีวิตโอเค เราพร้อมแล้วเราจะไปล่างูหางกระดิ่งในวัน halloween งูหางกระดิ่งในวัน halloween ไป let's go เริ่มทำการเทเลผมมาแล้วนี่ไง เป็นไงล่ะครับงูหางกระดิ่งของผม โอ้โห บางคนบอกพี่เรียกงูนี่บ้าหรือเปล่า งูหางกระดิ่งนะครับจุดอ่อนอยู่ที่กระดิ่งของมันเราต้องยิงหางอย่างเดียวเลย ไม่ตามกูทำไมเนี่ยข้างหลังข้างหลังมีเยอะแยะ กูยิงแต่กระดิ่งละ กูยิงแต่หางละอ่ะ ล่อไปไอพีทีล่อไปอ่ะตอนนี้วิ่งหนีนะครับวิ่งหนี มันพุ่งขึ้นมา นั่นไงล่ะเจอตบผมหน้ามึง มีกระโดดด้วยมีกระโดดด้วย ยิงหาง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 กระดิ่งมันหางกระดิ่งมันระวังหางฟาดระวังหางฟาด ระวังฟาดแล้วฟาดแล้ว โอเคโอเคแม่งแม่งหันมาแล้วโอ้โหตบแล้ว แรงเลยสัตว์แรงแล้ว โอ้ แดกกูไหม โอเคดอกเจ็ดสิบโอ้ my god มันหิวด้วยว่ะ ซีโนเซโนจะตายแล้วเซโนจะตายแล้วเซโนเซโนเซโนจะตายหาแล้ว อ้า อุ้ยตายหามันพุ่งมามันพุ่งมา โอ้โหแรงนี่ก็เอากูตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุกครับลุกครับลุกครับอ้าวพ่อมึงพ่อมึง พ่อมึง พ่อมึงเตยนี่ พลังของ หางกระดิ่งลดลงแล้วตอนนี้เขาบอกแล้วครับโอเปอเรเตอร์ของเราว่าพลังของงูหางกระดิ่งลดลงแล้วนะครับ เราอยากให้มันไปทำลายโลกนี้ได้ นั่นไงนั่นไงกระดิ่งโอ้โหไม่กอดไม่กอด ใจเย็นใจเย็น กระดิ่งแตกแล้วมึงไอ้ <laughs> กระดิ่งแตกโอ้ยดูหางดูดิดูดิดูดิ นั่งยิงไม่โดนยิงทำไมเนี่ยทำเพื่อใคร เอพีหมดเอพีหมด อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งเป็นไร หางกระดิ่งของฉัน โอ้โหแมงพ่นมาแมงพ่นมา สองโคกอีกแล้วสองโคกเฮ้ยมันวิ่งเราวิ่งมันบุ้มมุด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  ฉันเห็นคนตาย ยิงมันเออ จุดอ่อนอยู่ที่หางแล้วยิงหางมันยิงหางมันยิงหางมัน หางกระดิ่งใกล้ตายแล้วโอ้เชี่ย จะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว อ๋อ หางกระดิ่งตายแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาล่างูหางกระดิ่งซึ่งกันและกัน วิ่งเลย completed โคตรเท่นะครับ โอ้เหนื่อยวะ ไม่คิดว่าการล่างูหางกระดิ่งจะเหนื่อยขนาดนี้ นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้วัน halloween พอดีนะฮะก็ใครที่อยากเจอผีก็ขอให้เจอทุกคนนะครับใครที่ไม่เคยเจอก็ขอให้เจอแล้วกันนะครับผมก็ มีการการเป็นมันคือการอวยพรวัน halloween ปะวะ ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันวันวัน halloween มันควรมีความสุขเหรอวะเออช่างเถอะมีความสุขทุกวันแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับกับ Phantasy Star พยักหน้าด้วย Phantasy Star Online สองนะครับจุ๊บๆอีบาย